อาหารนี้เมื่อกี้นั่งคุยกับเชคอยู่จากยะลาบอกกินตัวนิ่มได้ไหม คือที่ยะลาน่าจะมีนะมันน่าจะแบบ
ก็มีทั่วประเทศนะแต่ตอนนี้มันเป็นสัตว์สงวนนะ
จับได้อะนะ
แล้วของกินอร่อยกว่าตัวนี้มีก็มีเยอะนะครับ ก็มีเยอะนะแต่
เออไปกินอย่างอื่นนะ
ในถามแล้วนะมันกินได้หรือไม่ได้นะครับมันก็เป็นสัตว์พืชนะกินพืชมันไม่ใช่สัตว์ที่ล่าสัตว์กินเนื้ออะไรแล้วไม่
ครับ อ่า
แล้วก็ดูแล้วนี่ ตะกี้ดู
ครับ
มันไม่มีเขี้ยวแต่มันมีเล็บ แต่เล็บของมันเนี่ยไม่ได้เอาไว้ ตะคุบหรือล่าสัตว์
ใช่ฮะมันกินมดปลวกหรือหนอนขนาดเล็ก
อะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นสัตว์ที่ต้องห้ามนะครับ
กรงเล็บเอาไว้แค่ขุดโพรง ครับ
ก็เหมือน นี่แหละอะไรอ่ะกวางที่ประเทศจีนที่พันธุ์ที่เขาเรียกมัสก ที่เขาเอาฮอร์โมนของมันเนี่ยมาเป็นน้ำหอมชะมดเชียงอ่ะ กวางนี่มันมีเขี้ยวนะคุณฮุเซน
อ๋อ ฮะ
ลองค้นดิมัสกเนี่ยนะเป็นกวางแปลกมากที่มีเขี้ยว แต่มันไม่ได้ใช้เขี้ยวในการเคี้ยวเนื้อหรืออะไรนะเพราะมันเป็นกวางที่กินพืชอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกวางนี้เนี่ยมันจะไม่เข้าข่ายหะดีษที่นบีห้ามกินสัตว์ที่มีเขี้ยว
อืม
หรือสัตว์ที่มีเล็บนะครับและนบีห้ามสัตว์กินสัตว์ที่มีเล็บคือสัตว์ที่มีเล็บและมีเขี้ยวที่ไว้ล่าสัตว์
ครับ
มัสกนะมัสกเนี่ย MASK
K
มัสกนะ
ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกวางมัส
มัสกก็จะเป็นกวางชนิดหนึ่งที่
MUSK ฮะ
ครับ
อ่าดูสิ
จะมีเขี้ยว สัตว์ก็หลายสัตว์ก็จะมีเล็บเหมือนกันนะไม่มีเล็บไม่มีเขี้ยวไว้ล่าสัตว์นะครับ
เนี่ยฮะไอ้นี่มันเป็น
ไม่ใช่ จะมีเขี้ยวเลย มันเป็นกวางตัวเล็กนะครับ
อ๋อเนี่ย
กวางตัวเล็ก
มีเขี้ยวจริงด้วยใช่เนี่ย
นี่แหละครับมีเขี้ยว
อ๋อเออแปลกดีอ่ะ
นะครับ เป็นแต่ไม่ได้ใช้เขี้ยวไว้ล่าสัตว์ไว้เคี้ยวเนื้อหรือ <laughs> ไม่ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนิ่มนี่ก็กินได้นะครับ
ครับ
ครับ
โอเคอ๋อนี่ตัวใหม่นี่ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ครับ